สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ช่วงห้องเรียนออนแอร์อยู่กับผม อาจารย์ปริวัติธรรมา อาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมารับช่วงต่อจากอาจารย์อมรรัตน์ซึ่งก็จะอยู่ในการตะลุยโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่และแรง แรงโน้มถ่วง และแรงทางไฟฟ้าครับ งั้นเรามาเริ่มโจทย์กันเลยนะครับ ก็การเคลื่อนที่และแรงนะครับ จะเป็นการ ตะลุยโจทย์ต่อเนื่องจากครั้งก่อนหน้านะครับ ก็จะเป็นบทการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับ หรือการเคลื่อนที่แบบ harmonic อย่างง่ายนะครับ มาเริ่มดูที่การทดลองการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกากันก่อนนะครับ อาจารย์จะนำครับฐานที่มีเสาจากนั้นผูกติดกับลูกตุ้ม นะครับด้วยเชือกนะครับ จะกำหนดให้นะครับตำแหน่งแต่ละจุดคือ A B และก็ C นะครับโดยอาจารย์ครับจะเริ่มปล่อยจากจุด A ให้เคลื่อนที่ไปยังจุด B แล้วก็มายังจุด C จากนั้นครับจุด C กลับมาที่จุด B แล้วก็กลับมาที่จุด A นะครับการเคลื่อนที่แบบนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย หรือการเคลื่อนที่ซ้ำไปซ้ำมาในตำแหน่งเดิมนะครับ A ไปที่ B B มาที่ C C กลับมา B แล้วก็ย้อนกลับมา A นะครับในกรณีแบบนี้นะครับถ้าสมมติการเคลื่อนที่ของวัตถุเริ่มที่ A คือตำแหน่งที่ 1 มาที่ B เป็นตำแหน่งที่ 2 มา C ตำแหน่งที่ 3 C มา B เป็นตำแหน่งที่ 4 แล้วก็ B กลับมา A นะครับคือตำแหน่งที่ 5 นะครับซึ่งก็จะซ้ำจุดเดิมของเขานะครับโดยที่ครับการเคลื่อนที่อย่างฮาร์โมนิกอย่างง่ายนี้นะครับเราต้องรู้จัก 2 คำนะครับก็คือคำว่าความถี่ กับคำว่าคาบนะครับ โดยความถี่นะครับคือจำนวนรอบต่อเวลาส่วนคาบคือเวลาที่ใช้ต่อ1รอบนะครับโดย1รอบคิดอย่างไรนะครับ1รอบจะต้องคิดจากตำแหน่ง A ไป B B ไป C C มา B แล้วก็ B กลับมา A นะครับอันนี้จะนับเป็น1รอบนะครับ โอเคนะครับความถี่คือจำนวนรอบต่อด้วยเวลานะครับแต่ถ้าเกิดคาบคือเวลาต่อ1รอบเราจะเห็นว่าครับความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่เป็นส่วนกลับกันนะครับความถี่จะใช้ตัวย่อคือตัว f นะครับมาจากคำว่า frequency ส่วนค่า period ใช้เป็นตัว t นะครับหน่วยของความถี่นะครับคือ hertz นะครับส่วนหน่วยของคาบคือ second นะครับหรือวินาทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดเราพร้อมแล้วนะครับเรามาดูการทดลองต่อมากันนะครับโดยการทดลองถัดมานะครับ จะเป็นการหาคาบแล้วก็ความถี่ของการเคลื่อนที่ของฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ โดยเป็นลูกตุ้มนะครับที่ผูกถ่วงเอาไว้กับตัวเชือกนะครับ เราสามารถหาคาบนะครับได้จากสมการ2 พาย square root L ส่วนด้วย g นะครับ ในขณะที่ความถี่นะครับก็คือส่วนกลับของคาบนั่นเอง จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน2พาย square root g ส่วน L นะครับ จะเห็นว่ามันมีการกลับเศษแล้วก็ส่วนนะครับของตัวคาบนั่นเอง ถัดมาครับการเคลื่อนที่ฮาร์โมนิกอย่างง่ายครับยังเกี่ยวข้องกับสปริงนะครับ เนื่องด้วยตัวสปริงนะครับมีลักษณะที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัว วัตถุนะครับเกิดการเคลื่อนที่ซ้ำไปซ้ำมาตำแหน่งเดิมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ในแผ่นภาพบนสุดนะครับ ที่วัตถุมวล m ผูกติดอยู่กับสปริง จากนั้นครับ เราออกแรงยืดวัตถุนะครับ ออกมาที่ตำแหน่ง ที่ทำให้สปริงนั้นยืดออก นะครับด้วยระยะ x ตัวนี้นะครับ จากนั้นครับเมื่อเราปล่อยนะครับ จะพบว่าสปริงจะเกิดแรง F นะครับ ที่ทำให้สปริงนั้นเกิดการหด วัตถุนะครับ จากเดิมนะครับอยู่ค่อนข้างจะห่างจากตัวกำแพงตรงนี้เนาะก็จะเคลื่อนที่นะครับเข้าใกล้กำแพง จากนั้นครับเมื่อสปริงครับเกิดการหดสปริงก็จะมีแรงนะครับที่ทำให้ดันวัตถุออกห่างจากตัวกำแพงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ตัววัตถุตัวนี้เองนะครับก็จะมีการเคลื่อนที่ ในตำแหน่งเดิมนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสปริงนะครับ เราสามารถหาคาบแล้วก็ความถี่ได้เช่นกันนะครับ โดยตัวคาบครับสามารถหาได้จากสมการ2 พาย square root m ส่วน k นะครับ ส่วนความถี่ครับจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 พาย square root k ส่วน m นะครับ ก็จะพบว่าตัวคาบกับความถี่นั้นความสัมพันธ์คือแปรผกผันกันมาลงดูโจทย์ข้อที่ 1 กันนะครับน็อตขนาดเล็กผูกด้วยสาย N แขวนไว้ให้สายยาว1นะครับ1เมตรนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ คาบการแกว่ง t ของน็อตตัวนี้ครับกับความยาว L ตัวนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ จะพบว่าโจทย์ต้องการหา คาบเนาะของตัวน็อตนะครับที่ผูกติดอยู่กับเส้น N นะครับ ก็เมื่อปล่อยนะครับวัตถุก็จะมีการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย นั่นเองนะครับ ซ้ำไปซ้ำมา แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถหาคาบจากสมการ2 พาย square root L ส่วน G นะครับ ฉะนั้นตัว คาบนี่ครับตัว t ครับ จึงมีความสัมพันธ์กับ square root L แล้วก็แปรผกผันกับ square root G เมื่อทำการยกกำลังสองนะครับ จะพบว่าครับคาบกำลังสองจะแปรผันกับ L นะครับและคาบกำลังสองจะแปรผกผันกับ G โจทย์ครับข้อที่1ครับ t กำลังสองเป็นปฏิภาคกับ L นะครับอันนี้หมายถึงแปรผันตรงนะครับแปรผันตรงกับ L ซึ่ง t กำลังสองแปรผันตรงกับ L ข้อนี้ก็จึงตอบข้อ 1 ได้เลยนะครับส่วนข้ออื่นผิดอย่างไรนะครับข้อที่2ครับ t ครับแปรผันตรงกับ L ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เนาะเพราะว่า t นะครับต้องแปรผันตรงกับ square root L นะครับข้อ 2 จึงไม่ใช่นะครับ ข้อ 3 t กำลังสองเป็นปฏิภาคตรงกับ L กำลังสองนะครับเราก็จะพบว่าครับ ตัวคาบกำลังสองจะต้องแปรผันตรงกับ L เฉยๆเนาะไม่ใช่ L กำลังสองนะฉะนั้นข้อ 3 ก็จึงไม่ใช่ ข้อที่ 4 ครับ square root t ครับ เป็นปฏิภาคโดยตรงกับ L นะครับก็ข้อนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะ เป็นปฏิภาคโดยตรงกับ L จะต้องเป็น t กำลังสองเนาะไม่ใช่ square root t นะครับฉะนั้นข้อที่ 1 ก็จึงตอบข้อ 1 ได้เลยนะครับถัดมาครับข้อที่ 2 การแกว่งของน็อตแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายจากตำแหน่ง A นะครับไปตำแหน่ง B ใช้เวลา 0.5 วินาทีคาบการแกว่งจะมีค่ากี่วินาทีนะครับก่อนอื่นครับเรามาดูก่อนนะครับว่าคาบคืออะไรนะครับถ้าจำได้ครับคาบ คือเวลา ที่ใช้ ใน 1 รอบ เวลาที่ใช้ใน 1 รอบฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ A ไป B คือกี่รอบนะครับ A ครับมา B อันนี้ใช้เวลา 0.5 วินาทีฉะนั้น B ไป C ครับก็ต้องใช้เวลา 0.5 วินาทีเช่นเดียวกัน C กลับมา B ก็ใช้เวลาอีก 0.5 วินาทีและ B กลับมา A ก็ใช้เวลาอีก 0.5 วินาที A ไป B B ไป C C กลับมา B B กลับมา A นะครับก็เท่ากับ 1 รอบด้วยกันฉะนั้นใน 1 รอบนะครับจะพบว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้น 0.5 บวก 0.5 บวก 0.5 บวก 0.5 จึงมีค่าเท่ากับ 2 วินาทีนะครับก็ ข้อนี้จึงตอบช้อยข้อ 4 ได้เลยนะครับถัดมาครับข้อที่ 3 การทดลองเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับก็คือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเนาะถ้าให้ลูกตุ้มเคลื่อนที่จาก A ไป B ไป C แล้วก็ไป B ครับโดยใช้เวลาทั้งสิ้น 3 วินาที คาบการเคลื่อนที่จะมีค่าเท่าใดนะครับข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับโจทย์ต้องการหาเวลาที่ใช้ใน 1 รอบ เวลาต่อ 1 รอบ นะครับว่ามีค่าเท่าใด เรามาพิจารณาตัวแผนภาพดูก่อนนะครับ A ไป B B ไป C แล้ว C ก็กลับมา B นะครับทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาทั้งสิ้น 3 วินาทีด้วยกันนะครับแต่เราต้องการหา A ไป B B ไป C C มา B แล้วก็ B กลับมา A เนาะถึงจะครบ1รอบนะครับว่ามีค่าเท่าใดนะครับเราก็มาดูข้อนี้กันนะครับเราจะพบว่าครับ ถ้าเกิด A ไป B B ไป C แล้วก็ C กลับมา B เนี่ยมันมีทั้งหมด3ครั้งด้วยกันเนาะ3เส้นทางนะครับใช้เวลา3วินาทีก็จึงสามารถแยกได้ว่าครับในแต่ละเส้นทางใช้เวลา1วินาที1วินาที นะครับA มา B 1วินาที B ไป C ก็1วินาทีเนาะแล้วก็ C กลับมา B ก็1วินาทีด้วยกันนะครับ ฉะนั้น B ครับกลับมา A ครับก็ต้องใช้เวลา1วินาทีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงพบว่าครับ1รอบ A มา B B ไป C C มา B แล้วก็ B กลับมา A นะครับ1รอบเนี้ยใช้เวลาไปทั้งสิ้น1บวก1บวก1บวก1นะครับก็มีค่าเท่ากับ4วินาทีนะครับก็ตอบตัวเลือกที่3ได้เลยนะครับ ถัดมาครับข้อที่4ครับโจทย์ถามว่า ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับคาบของลูกตุ้มอย่างง่ายจากสมการครับคาบของลูกตุ้มอย่างง่ายสามารถหาได้จากสมการ t มีค่าเท่ากับ2 pi square root L ส่วน g นะครับ เราก็จะพบว่าครับคาบ จะต้องเกี่ยวข้องกับความยาวเชือก เกี่ยวข้องกับค่า g นะครับหรือแรงโน้มถ่วงนะครับตัวเลือกที่1ครับของข้อ4ครับ คาบไม่ขึ้นกับความยาวเชือก ฉะนั้นข้อ1นี้จึงผิดนะครับไม่ใช่ ถัดมาครับข้อที่2ครับไม่ขึ้นกับมวลของลูกตุ้มเราจะพบว่าครับจากสมการนี้ตัวคาบไม่มีมวลเข้ามาเกี่ยวข้องในสมการนะครับฉะนั้นข้อ2เนี่ย คาบไม่ขึ้นกับมวลลูกตุ้มข้อ2นี้น่าจะถูกนะครับ เรามาดูช้อยข้อ3ข้อ4ดูก่อนนะครับว่ามันผิดอย่างไรข้อ3นะครับ คาบนะครับไม่ขึ้นกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเราจะพบว่าในสมการมีค่า g เนาะก็คือแรงโน้มถ่วงนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นคาบเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงนะครับข้อ3จึงไม่ใช่ ส่วนข้อ4นะครับ คาบมีค่าเท่าเดิมเมื่อไปแกว่งบนดวงจันทร์นะครับเราจะทราบว่าค่า g นะครับบนโลกนะครับมีค่าไม่เท่ากับค่า g บนดวงจันทร์ ฉะนั้นนะครับคาบบนโลกกับคาบบนดวงจันทร์ก็จึงไม่เท่ากันนะครับ คาบบนโลกจึงไม่เท่ากับคาบ บนดวงจันทร์นะครับฉะนั้นข้อ4ก็จึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2นั่นเองนะครับฉะนั้นข้อ4จึงตอบตัวเลือกที่2ถัดมาครับข้อที่5ครับ ลูกตุ้มนาฬิกากำลังแกว่งกลับไปกลับมาแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับก็คือการเคลื่อนที่ซ้ำไปซ้ำมาเนาะที่ตำแหน่งต่ำสุดครับของการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาจะมีสภาพการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับเรามาดูตำแหน่งต่ำสุดตัวนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการพิจารณานะครับก็คือมีเรื่องของความเร็วกับความเร่งนะครับก็มีข้อ1ความเร็วสูงสุดความเร่งสูงสุดข้อ2ความเร็วต่ำสุดความเร่งสูงสุดนะครับข้อ3ความเร็วสูงสุดความเร่งต่ำสุดแล้วก็ข้อ4ความเร็วต่ำสุดความเร่งต่ำสุดนะครับ ครับเราก็มาพิจารณาครับว่าที่ตำแหน่งต่ำสุดเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ด้วยลักษณะของตัวลูกตุ้มนะครับเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ ลูกตุ้มนะครับจะเกิดการเคลื่อนที่ขึ้น อาจารย์ขอเขียนเป็นตำแหน่ง A B C เนาะนะครับ ลูกตุ้มจะเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ครับมาตำแหน่ง B แล้วก็ตำแหน่ง B ไปตำแหน่ง C นะครับ อันนี้คือขาขึ้นเนาะ ก็จะพบว่าครับที่ตำแหน่ง C เนี้ยมันคือจุดสูงสุดของลูกตุ้มที่สามารถขึ้นไปได้นะครับ เราจะพบว่าที่ตำแหน่งเนี้ย V นะครับจะมีค่าเท่ากับ 0 เนื่องจากเป็นจุดที่ไม่มีความเร็วที่ทำให้ลูกตุ้มนี้ไปต่อได้นะครับ ลูกตุ้มจะต้องเคลื่อนที่นะครับจาก C แล้วก็กลับมา B แล้วก็ B กลับมาที่ A นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าลูกตุ้ม ลงมาที่ตำแหน่ง B นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในการเคลื่อนที่นี้นะครับ จะพบว่าครับที่ตำแหน่ง B ครับ ความเร็วครับจะมีค่ามากที่สุดนะครับ เนื่องจากมีการถ่ายโอนพลังงานเนาะ เปลี่ยนนะครับมาเป็นพลังงานศักย์เปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์นะครับ จึงทำให้มีค่าความเร็วที่มากนะครับ เมื่ออยู่ที่ตำแหน่งที่ต่ำจากนั้นครับเราจะพบว่าตำแหน่ง B อ่ะคือตำแหน่งที่ลูกตุ้มอ่ะค่อนข้างจะมีความสมดุลเกิดขึ้นนะครับ พอลูกตุ้มมีความสมดุลเกิดขึ้นนะครับ แรงตึงเชือก กับแรง mg นะครับก็จะมีค่าเท่ากันครับ จึงพบว่าครับค่าความเร่งที่ตำแหน่ง B ก็จะมีค่าเป็น0นะครับ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้นะครับ ก็คือความเร็วนะครับจะมีค่าสูงสุด ส่วนความเร่งก็จะมีค่าต่ำสุดตอบข้อ 3 ในบทถัดมานะครับ บทที่ 5 นะครับ จะเป็นเรื่องของแรงในธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็จะมีการกล่าวถึงแรงที่เกิดขึ้น อาจจะมีแรงที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยนะครับ โดยแรงในธรรมชาตินี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 4 แรงด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ 1 แรงโน้มถ่วง 2 แรงทางไฟฟ้า 3 แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน แล้วก็ 4 แรงนิวเคลียร์อย่างเข้มนะครับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนี้นะครับ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง แรงทางไฟฟ้า แล้วก็แรงนิวเคลียร์นะครับด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์นะครับ ทีละข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่1ครับ เมื่ออยู่บนดวงจันทร์นะครับ จะชั่งน้ำหนัก วัตถุที่มีมวล 10 กิโลกรัมนะครับ ได้ 16 นิวตันนะครับ ถ้าปล่อยให้วัตถุนะครับ ตกบนผิวดวงจันทร์นะครับ วัตถุจะมีความเร่งเท่าใดนะครับ โอเคครับ ข้อนี้ครับเราก็ต้องหาค่า น้ำหนักของวัตถุนะครับ ซึ่งน้ำหนักของวัตถุสามารถหาได้จากสมการ W นะครับ ก็คือตัว weight มีค่าเท่ากับ m คูณกับ g นะครับ จะพบว่าครับน้ำหนัก ของวัตถุนะครับ เมื่ออยู่บนดวงจันทร์นะครับชั่งน้ำหนัก ของวัตถุมวล 10 กิโลกรัมได้ 16 นิวตันเขาให้หาความเร่งเอาความเร่ง g เนาะเรามีน้ำหนักนะเขาให้ค่าน้ำหนักมาแล้วคือ 16 นิวตัน ให้มวล 10 กิโลกรัมมานะครับ จึงแทนค่า W เท่ากับ 16 นะครับ ส่วนมวลเท่ากับ 10 อันนี้คือมวลเนาะ ส่วน ตัวน้ำหนักคือ W นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับว่ามวลจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนน้ำหนักนะครับ เวทจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ในที่นี้ครับ 16 เท่ากับ 10 คูณกับ g นะครับ จะพบว่าครับค่า g บนดวงจันทร์นะครับจะมีค่าเท่ากับ 1.6 หน่วยคือเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับก็จึงตอบข้อ 1 นั่นเองนะครับ ข้อนี้มีข้อควรระวังนะครับ มวลนะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน W นะครับหรือเวทน้ำหนักนะครับมีหน่วยเป็นนิวตัน อันนี้คือมวลเนาะ ส่วน W คือน้ำหนักมวลนะครับมวลไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในเอกภพนะครับมวลนี้ก็จะมีค่าคงที่เสมอนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวน้ำหนัก W นั่นเองนะครับเนื่องจากค่า G นะครับหรือความเร่งในแต่ละดาวของที่เราไปอยู่นะครับก็จะมีค่าแตกต่างกันไม่ว่าเราจะไปอยู่ดาวพฤหัสไปอยู่บนดาวอังคารนะครับค่า G ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้น้ำหนักของเราเปลี่ยนแต่มวลนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถัดมาครับมาดูข้อที่2นะครับยังอยู่ในเรื่องของ แรงโน้มถ่วงอยู่นะครับ ข้อ2ครับกำหนดให้ ความเร่งโน้มถ่วงที่พื้นผิวดาวเคราะห์ A ครับมีค่าเท่ากับ3เมตรต่อวินาที GA นะครับมีค่าเท่ากับ3เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับส่วนความเร่งโน้มถ่วงที่พื้นผิวดาวเคราะห์ B ครับมีค่าเท่ากับ1เมตรต่อวินาทียกกำลัง2 G ที่ B ครับมีค่าเท่ากับ1เมตรต่อวินาทียกกำลัง2คราวนี้ครับถ้าเขาชั่งวัตถุมวล2กิโลกรัม m เท่ากับ2กิโลกรัมนะครับบนผิวดาวเคราะห์ทั้งสองน้ำหนักของวัตถุณดาวดวงใดจะมีค่ามากกว่ากันและมากกว่ากันเท่าใดนะครับ ข้อนี้ครับเขาให้เปรียบเทียบน้ำหนักของวัตถุนะครับที่2ดวงดาวนั่นเองนะครับโอเคครับเราก็จะมาหาค่าน้ำหนักนะครับของวัตถุ น้ำหนัก W นะครับที่ดาว A กับวัตถุที่ดาว B นะครับ วัตถุที่ดาว A ครับก็ต้องเป็นมวลคูณด้วยความเร่ง G ที่ดาว A ส่วนที่ดาว B ครับน้ำหนักของวัตถุที่ดาว B ก็เท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง G นะครับที่ดาว B วัตถุมวล2กิโลกรัมเท่ากันนะครับฉะนั้น W นะครับที่ A จึงมีค่าเท่ากับ2ความเร่งที่ดาวเคราะห์ A นะครับมีค่าเท่ากับ3ก็เป็น2คูณ3ขณะที่ดาวเคราะห์ B นะครับมวลมีค่าเท่ากับ2ส่วนความเร่งนะครับที่ดาวเคราะห์ B มีค่าเท่ากับ1จึงแทนค่าด้วย1ลงไปนะครับ จะพบว่าครับ เมื่อหาค่าน้ำหนักที่ดาวเคราะห์ A จะมีค่าเท่ากับ6นิวตันในขณะที่น้ำหนักของมวลที่ดาวเคราะห์ B จะมีค่าเท่ากับ2นิวตัน แล้วก็มาพิจารณาตัวเลือกนะครับน้ำหนักของวัตถุบนดาวเคราะห์ A มากกว่านะครับ อ่ะก็ต้องใช่เนาะเพราะว่า A คือ6นิวตันส่วน B คือ2นิวตันนะครับฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกก็คือข้อ1กับข้อ2นะครับและนะครับมากกว่าอยู่เท่าใดนะครับดาวเคราะห์ A 6ส่วนดาวเคราะห์ B แค่2เนาะฉะนั้นก็ WA นะครับลบ WB ก็มีค่าเท่ากับ6ลบ2ก็มีค่าเท่ากับ4นิวตันฉะนั้นครับน้ำหนัก ของวัตถุที่ดาวเคราะห์ A ครับมากกว่าแล้วก็มากกว่าอยู่4นิวตันก็จึงตอบตัวเลือกที่2ถัดมาครับข้อที่3พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างสนามโน้มถ่วงของโลกครับกับความสูงจากพื้นผิวโลกดังกราฟต่อไปนี้นะครับแกน y นะครับเป็นสนามโน้มถ่วงมีค่าเป็นนิวตันต่อกิโลกรัมในขณะที่แกน x นะครับคือความสูงจากผิวโลกมีหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับเราก็มาพิจารณาโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นข้อสอบเชิงซ้อนนะครับที่จะถามเกี่ยวกับว่าข้อความดังต่อไปเนี้ยใช่หรือไม่ใช่นะครับวิธีการทำเราก็ต้องเช็คนะครับจากข้อความที่โจทย์ให้มานะครับข้อ 3.1 สนามโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุมวล6กิโลกรัม m เท่ากับ6กิโลกรัมนะครับซึ่งอยู่สูงจากพื้นโลก 5,000 กิโลเมตรมีค่าครึ่งหนึ่งของน้ำหนักวัตถุที่พื้นผิวโลกนะครับ จากข้อนี้นะครับเราก็มาพิจารณาตัวกราฟนะครับ ที่ระดับความสูง 5,000 กิโลเมตร คือตำแหน่งนี้นะครับ จะพบว่าครับค่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับหรือสนามโน้มถ่วงมีค่าเท่ากับประมาณ3เนาะนิวตันต่อกิโลกรัมนะครับในขณะที่พื้นผิวโลกครับหรือที่ระดับความสูง0กิโลเมตร ค่าสนามโน้มถ่วงครับมีค่าเท่ากับ10นั่นเองนะครับเราจึงหาน้ำหนักของวัตถุทั้ง2บริเวณได้นะครับคือน้ำหนักของวัตถุ ที่อยู่ระดับความสูง 5,000 กิโลเมตรครับก็เป็น W ที่ 5,000 กิโลเมตรมีค่าเท่ากับ m คูณกับ g นะครับ ฉะนั้นครับ W ครับจึงมีค่าเท่ากับ 6 ค่าความเร่งโน้มถ่วงครับสนามโน้มถ่วงตรงนี้มีค่าเท่ากับ3นะครับก็6คูณ3 W ที่ 5,000 กิโลเมตรครับจึงมีค่าเท่ากับ 18 นะครับนิวตัน ในขณะที่ น้ำหนักของวัตถุที่ระดับความสูง 0 กิโลเมตรครับมีค่าเท่ากับ m คูณ g แทนค่าครับมวลมีค่าเท่ากับ6นะครับส่วน g มีค่าเท่ากับ 10 จะได้ว่าน้ำหนักของวัตถุที่ 0 กิโลเมตรครับมีค่าเท่ากับ 60 นิวตันนะครับซึ่งจะพบว่ามันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเนาะของวัตถุนะครับที่พื้นผิวโลกฉะนั้น ข้อ 3.1 นะครับจึงตอบไม่ใช่ ข้อ 3.2 ครับถ้าทดลองปล่อยวัตถุที่มีมวล 2 กิโลกรัมให้ตกแบบเสรีนะครับแล้ววัตถุเริ่มต้น เคลื่อนที่ด้วยความเร่งโน้มถ่วง 2 เมตรต่อวินาทีนะครับแสดงว่าวัตถุถูกปล่อยจากความสูงที่พื้นผิวโลก 7,500 กิโลเมตรนะครับ เรามาดูกันว่าข้อนี้ถูกหรือผิดนะครับ ข้อนี้นะครับเราก็ต้องเช็คที่ระดับความสูง 7,500 กิโลเมตร นั่นก็คือส่วนนี้ของกราฟนะครับจะพบว่าค่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับ สนามโน้มถ่วงนะครับมีค่าเท่ากับ2นะครับนิวตันต่อกิโลกรัมนะครับความเร่งโน้มถ่วงนะครับก็มีค่าเท่ากับ2เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับก็ข้อนี้ก็ตอบใช่ข้อ 3.3 นะครับ ถ้านักบินอวกาศคนหนึ่ง สามารถลอยตัวอยู่ ในยานอวกาศครับที่กำลังโคจรรอบโลกที่ความสูงจากพื้นผิวโลก350 กิโลเมตรนะครับแสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อนักบินค อวกาศคนนี้นะครับมีค่าเท่ากับ0ข้อนี้ถูกหรือผิดนะครับที่ระดับความสูง350 กิโลเมตร ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้เนาะนะครับจะพบว่าครับค่าสนามโน้มถ่วงนะครับก็ยังคงมีค่าอยู่เนาะไม่ใช่0นะครับฉะนั้นข้อ 3.3 ก็จึงไม่ใช่ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบเชิงซ้อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับ ถัดมาครับข้อที่4นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของแรงทางไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้ามีอนุภาคครับที่มีประจุบวก Q อยู่ในสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นคู่ขนานดังภาพนะครับ ถ้าเดิมอนุภาคอยู่นิ่งต่อมาครับอนุภาคจะเคลื่อนที่อย่างไรนะครับอันดับแรกครับเรามาพิจารณากันก่อนว่าตัวอนุภาคตัวนี้เป็นประจุบวกนะครับบวก Q เนาะสนามไฟฟ้าครับบวกกับลบนะครับ ทบทวนเรื่องสนามไฟฟ้านะครับสนามไฟฟ้าครับจะมีทิศทางครับไหลจากเคลื่อนที่จากประจุบวกนะครับทิศทางจากประจุบวกมายังประจุลบ นะครับในลักษณะนี้นะครับคราวนี้ครับ ด้วยแรงทางไฟฟ้านะครับจะพบว่าประจุบวกจะถูกด้านลบนะครับดึงเข้ามาจึงทำให้เราทราบว่าครับตัวประจุบวก Q ตัวนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเคลื่อนที่นะครับ โค้งลงมายังแผ่นที่เป็นขั้วลบนั่นเองเนาะซึ่งกรณีที่วัตถุนะครับโค้งลงมานะครับ เราก็มาพิจารณาตามแกนเนาะแกนขึ้นนะครับเป็นบวก y แกนนอนเป็นบวก x นะครับด้านล่างเป็นลบ y แล้วก็ด้านซ้ายเป็นลบ x จากภาพนี้ครับจะพบว่าครับวัตถุเคลื่อนที่ลงมาเนาะก็จึงเป็นทิศทางเดียวกับทิศลบ y นะครับก็จึงตอบข้อ 4 ได้เลยถัดมาครับข้อที่ 5 วางแท่งแม่เหล็ก 2 แท่งในตำแหน่งดังภาพครับจากนั้นยิงอิเล็กตรอนเข้าไปตรงกลางระหว่างแท่งแม่เหล็กทั้ง2โดยทิศอิเล็กตรอนนี้ครับก็คือพุ่งเข้าแล้วก็ตั้งฉากกับระนาบกระดาษพบว่าอิเล็กตรอนเบนไปทางด้านบนนะครับกำหนดให้จุดสีดำนี้แทนอิเล็กตรอนที่กำลังพุ่งเข้านะครับพุ่งเข้าไปในกระดาษเนาะแล้วก็ตั้งฉากกับกระดาษนะครับส่วนตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับแทนตำแหน่งที่สามารถวางแท่งแม่เหล็กได้นะครับในข้อนี้ครับเรามาพิจารณาภาพก่อนนะครับ แท่งแม่เหล็ก B แท่งแม่เหล็ก C แท่งแม่เหล็ก D นะครับ แล้วก็แท่งแม่เหล็ก A เนาะวางอยู่4มุมด้วยกันนะครับจากนั้นครับ เขาทำการยิงอิเล็กตรอนนะครับผ่านแท่งแม่เหล็กทั้ง4แท่งนี้นะครับแล้วก็พบว่าครับตัวอิเล็กตรอนเบนขึ้นไปหาด้านบนนะครับเบนไปทางด้านบนที่แท่งแม่เหล็ก B นะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าตัวอิเล็กตรอนที่มันเบนขึ้นเนื่องมาจากแรง F นะครับที่ ตัวประจุวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับตัวอิเล็กตรอนนะครับหรือประจุใดๆก็ตามนะครับที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กนะครับจะทำให้มันเกิดการเบนได้นะครับโดยนี้สามารถหาทิศได้จากกฎมือซ้ายนะครับถ้าเป็นประจุลบนะครับอิเล็กตรอนจะใช้กฎมือซ้ายแต่ถ้าเกิดเป็นตัวประจุบวกนะครับจะใช้กฎมือขวานะครับอาจารย์ขออนุญาตวาดภาพมือนะครับมือซ้ายของเรา อ่ะนี่นะครับอันนี้เป็นนิ้วโป้ง แล้วก็มือเนาะคราวนี้ครับเราจะพบว่าตัว อิเล็กตรอนนะมีการเบนขึ้นนะครับ อาจารย์ขอให้สูตรอย่างนี้นะครับในการหาทิศทางการเคลื่อนที่ของประจุนะครับ4นิ้ว ชี้ไปทางทิศของประจุ นะครับ กำมือ ตามทิศสนามแม่เหล็ก นิ้วโป้งนะครับ จะเท่ากับ ทิศของแรงนะครับ ที่กระทำ ฉะนั้นครับนิ้วโป้งตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับฉะนั้นฝั่งนี้ครับจึงเป็นฝ่ามือของเรา ฝ่ามือมือซ้าย นะครับฝ่ามือมือซ้ายที่แทรกไปแบบนี้ จากนั้นนะครับเราจะพบว่าเราต้องกำมือตามทิศของสนามแม่เหล็กเราก็จึงพบว่าครับสนามแม่เหล็กอ่ะก็ควรจะมีทิศจาก A ไปที่ C ฉะนั้นครับเวลาเรากำมือครับ เราก็จะกำนิ้วทั้ง4นะครับ ตามทิศของสนามแม่เหล็ก นั่นเองนะครับ จากนั้นครับอันนี้ครับก็คือแรง F แรง F นะครับที่กระทำกับวัตถุที่กระทำกับประจุนะครับทำให้ประจุเบนขึ้นไปด้านบนนะครับปะนิ้วชี้เราชี้ไปด้านบนเนาะก็คือแรง F นะครับแล้วก็ต้องกำนะครับกำมือตามทิศของสนามแม่เหล็ก B จากโจทย์นะครับเขาถามว่าสนามแม่เหล็กมีทิศทางใดนะครับขั้วเหนือขั้วใต้ของแม่เหล็กคือตำแหน่งใดนะครับ ตัวอิเล็กตรอนเบนขึ้นไปที่ B จะพบว่าครับสนามแม่เหล็กก็ควรมีทิศพุ่งจาก A ไปที่ C แบบนี้นะครับฉะนั้นถ้าสนามแม่เหล็กพุ่งจาก A ไป C นะครับ ก็มีช้อยอยู่ก็คือข้อ 1 ข้อ 2 ถ้า A นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของสนามแม่เหล็ก C เป็นจุดปลายทางฉะนั้น A นะครับก็คือ ทิศ ขั้วเหนือนะครับส่วน C ก็คือขั้วใต้นะครับ C จึงเป็นขั้วใต้ A เป็นขั้วเหนือนะครับฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 2 เรื่องของแรงทางไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะต้องพูดถึงเรื่องกดมือซ้ายกับกดมือขวาตรงนี้บ่อยครั้งนะครับก็ให้จำเป็น4นิ้วชี้ไปทางทิศของประจุที่เคลื่อนที่นะครับกำมือตามทิศของสนามแม่เหล็กนะครับนิ้วโป้งนะครับที่เกิดขึ้นก็จะเป็นทิศของแรงที่กระทำกับประจุตัวนั้นนะครับแล้วก็ทำให้ประจุมีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ในข้อสุดท้ายครับของวันนี้ครับอนุภาคโปรตอนนะครับเคลื่อนที่เข้าไป ในทิศขนานกับสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งมีทิศพุ่งเข้ากระดาษนะครับในแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนจะมีการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรโอเคนะครับอาจารย์ขอวัดกระดาษ ทิศของ สนามแม่เหล็กนะครับพุ่งเข้ากระดาษ สนามแม่เหล็กพุ่งเข้ากระดาษ ตัว B ตัวนี้คือสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้ากระดาษ ดำๆนี้คือแผ่นกระดาษจากนั้นครับเขาบอกว่ายิงอนุภาคโปรตอนให้ขนานกับทิศสนามแม่เหล็กเลยนะครับก็โปรตอนนะครับใส่โปรตอนซึ่งเป็นประจุบวก ยิงนะครับให้ขนานกับ ทิศของสนามแม่เหล็กนะครับก็จะพบว่าครับถ้ากรณีแบบนี้นะครับเรายิงให้ขนานกับทิศสนามแม่เหล็กนะครับตัวประจุเองนะครับก็จะวิ่งต่อไปนะครับเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่เท่าเดิมนะครับไม่มีการเบนนะครับในกรณีที่มันจะเบนนะครับเราจะต้องยิงให้มีทิศตั้งฉากนะครับถ้าสมมติกรณีนี้ถ้าเรายิงก็อาจจะเกิดการนะครับ เปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงทิศของการเคลื่อนที่ของประจุได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบบท เรื่องของการเคลื่อนที่แล้วก็แรงโน้มถ่วงแรงทางไฟฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนแบบฝึกหัดนะครับหรือว่าตรงจุดไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถกดหยุดแล้วก็ทำการทบทวนอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับบทเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับใน บทถัดไปนะครับสวัสดีครับ